สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุ้ยกับแม่นิดมาที่เทวิกาจิวเวลรี่นะวันนี้นะที่ศูนย์สิริกิติ์เนาะแม่บอกว่าแม่ตามมาที่เนี่ยเพราะอะไร
พอดีชอบสร้อยอยู่เส้นหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็นางแบบเราสวยมาก ขอดูรูปนางแบบสวยจนอดใจไม่ไหว
โอ้โหดึงดูดคนได้ขนาดนี้นะสวยขนาดนี้นะ
เพื่อนชื่อชื่อคุณจิ๋ม
ชื่อคุณจิ๋ม
เขาก็เขาก็แนะนำมาเสร็จแล้วได้ดูในไลฟ์ก็ก็ตัดสินใจไม่รู้นึกยังไงเนาะ
อ่าฮะ
กล้าไลฟ์สร้อยเส้นแรกเลยอะแบบเป็นเส้นใหญ่เลยเป็นเป็นลอนดอนแล้วก็มีดอกไม้แกะรอบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นกันเองเนาะ
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
แล้วก็พูดคุยกันสนุกสนานนะคะแล้วก็แนะนำชิ้นนั้นชิ้นนี้ที่ให้มันเข้ากับบุคลิกของเรา เชิญได้นะคะใครที่ไม่กล้าตัดสินใจก็เท่าที่ซื้อมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งมาให้ที่ร้านดูแลได้
ดูแลตลอดชีวิต